กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพจทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะพา เจ้ากระบะตัวปัญหาของเรานะครับ หลังจาก เราไปต่อกระบะไว้ประมาณ 2 เดือนครึ่งกับ 3 เดือนนะครับ วันนี้เราถอดกระบะไปที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ จะต้องทำการ
ถอดจากคันนี้มานะครับ
สไลด์ไปขายก่อนนะครับ นี่นะครับ รถที่เราถอดกระบะออกแล้วนะครับ ก็จะเหลือสภาพประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องสไลด์กระบะ
เลยบ้านหลังเทาไปเนี่ย
เหล็กนะครับ ไม่ใช่เหล็กพูดผิดนะครับเหล็ก
เนี่ยหลังคาตรงเนี้ยเลยไปนิดเดียวเองขวามือเดี๋ยวช่างทั้งรถเลย
ที่เราเอาออกจากรถคัน ตอนเดียวเมื่อกี้นะครับ ที่เราถ่ายให้ดูนะครับ จะต้องเอาไปขายก่อนนะครับ เพราะว่าไหนๆรถสไลด์เพื่อนก็มาแล้วนะครับ นี่ครับกระบะเจ้าปัญหา กระบะที่ ผุและพังนะครับ ข้างนอกภายนอกนะครับ ดูดีมากนะครับ แต่ภายในนี่ เละหมดแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาสายสลิงมาเกี่ยวกับ กระบะนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ เราก็จะเอาเหล็กรองข้างล่างนะครับรองข้างล่างเพื่อ ให้ กระบะนะครับมันถูแล้วมันจะลื่น
อะไรไหม ไปแล้วไปแล้ว
นี่นะครับ ค่อยๆนะครับ เพราะว่าที่ถาดสไลด์ ถ้าเราลากกับถาดสไลด์โดยตรง มันจะลื่นเฮ้ยมันจะไม่ลื่นมันจะไม่ลื่นพูดผิดนะครับ มันจะ รูนะครับที่มันเจาะรูนะครับ ค่อยๆลากนะครับ นี่นะครับดีนะครับ
พอแล้วมั้ง
มี เหล็กรองอยู่นะครับ
พอป่ะ
หลังจากนั้นนะครับก็ มาทำการนะครับ สไลด์ขึ้นนะครับ
ไม่ต้องรัดหรอกมั้ง
เราก็จะต้องเอาสลิงที่เราดึงเมื่อกี้ตกมาด้วยนะครับเพราะเราจะไปแบบ
อย่าลืมเอาเหล็กไอ้นี่นะเว้ยแผงออกปลามาด้วยนะกลับมาด้วยนะ
ชิวๆนะครับ
เฮ้ย
ข้างๆบ้านเองห่างกันประมาณ300 เมตรครับ
เฮ้ยไม่ได้เว้ย อ๋อเดี๋ยวเองเอาใส่รถมาเดี๋ยวมันช่างทางรถนี่
ไม่รีบนะครับ ช่างโลครับ หมดกระช่างครับ นี่นะครับ เรียบร้อยหลังจากนั้นนะครับเรียบร้อยครับไม่ต้องรัดครับใกล้บ้านนะครับ
เนี่ยเลยบ้านหลังเทาไปนี่หน่อยเดียว ไม่ถึง
นี่ครับ ดูสภาพกระบะนะครับ ข้างนอกดีมากนะครับแต่ข้างในนี่พรุนเลยครับ
มา
สนิมกินครับ
ช่างรถป้าอีกทีหนึ่ง
หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปนะครับ ข้างๆบ้านนะครับ ก็ให้เพื่อนไปนะครับ เราก็ไม่ได้ตามไปนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันแค่นี้นะครับ นี่ครับ นี่เป็นไงครับ ใส่เบรกคาเยนด้วยครับข้างหน้าเป็นไงครับ วางท้ายไปเลยครับ นี่นะครับ สลิงตกเส้นเดียวนะครับ อยู่ครับ ไม่ต้องเอาอะไรรัดครับ ข้างๆบ้านนี้ครับ หล่นก็ไม่เป็นไรครับ หล่นเดี๋ยวยกใหม่ครับ
อันไหนอะพี่
เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นนะครับ กลับมาแล้วนะครับ กลับมารับรถนะครับ
ขับขึ้นไปเลยก็ได้มั้ง
รถที่เราถอดกระบะออกไว้นะครับ ที่เราถ่ายให้ดูตอนแรกนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆสไลด์ลงมา ไม่รีบครับ เดี๋ยวเรื่อยๆครับ นี่นะครับคันนี้นะครับ
อ๋อ
ดูสภาพรถนะครับหลังจากถอดกระบะออกมาจะเหลือประมาณนี้นะครับ ทางบ้านผมทางภาคกลางเรียกว่าหัวกระสือนะครับไม่รู้ทางจังหวัดอื่นเขาเรียกแบบไหน นี่ครับ กดนิดนึงครับ ดูหัวนะครับดูหัวกระสือครับ ดูครับสมชื่อครับรถคือรถครับ ดูนะครับเป็นไงครับ
เกียร์แตกไปนานลูกคันไหนวะเออคันนี้ก็เกียร์แตกไปสองรอบแล้วเนี่ย
ตั้งลำหาทำเลครับ นี่นะครับตีวงครับ
ไปเปลี่ยนมาที่อู่ช่างเปิ้ลหน่อย
มาขึ้นถาดสไลด์กันแล้วนะครับจะขึ้น โดยการขับนะครับ
แตกไปสองรอบแล้ว
ไม่ต้องใช้สลิงนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็
เข้าเอวซอก
ขับขึ้นแบบง่ายๆเลยนะครับ
ฮะ
เข้าเอวซอก
โอ้โห
อ๋อยังติดอยู่ครับ ติดครับมันเตี้ยนะครับมันเตี้ยเพราะว่ามันจะมีหูลากอยู่ตีวงนะครับข้างหน้าก็จะชนถาดครับ นี่ครับ ไงครับแม่ พอดีครับจอดได้พอดีเลยครับ หลังจากนั้นเราก็มาใช้สเตย์ยึดล้อทั้ง4ล้อนะครับ การรถไหลการรถหล่นนะครับ สเตย์ล็อกล้อนะครับ นี่นะครับขึ้นนะครับ นี่นะครับถอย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 ขึ้นมานะครับถอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ต้องใช้ความชำนาญนะครับ แล้วก็ประสบการณ์นะครับดูครับ สไลด์นะครับเก็บ ถาด ดูครับ สไลด์ครับ สไลด์เก็บถาดแล้วครับ เดี๋ยวดูตอนลงกันนะครับว่าจะลงเร็วหรือช้านะครับตอนลงอยู่บน หลังรถนะครับนี่นะครับ ใช้ระบบรีโมทไร้สายด้วยนะครับนี่ครับโอ้ยยังถือว่านิ่มนะครับลงระดับนี้ ดูนะครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยว มีอะไรคืบหน้านะครับเราจะมาอัปเดตให้ดูนะครับเรื่อยๆนะครับ หลังจาก เราไปทำกระบะเลสมา เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงครับว่าเป็นยังไงครับกระบะเลสของเรา นี่ครับเราก็เดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อไปที่อู่หกท่ามะกานะครับที่เราสั่งต่อกระบะ เลสไว้นะครับ เกือบติดครับโอ้โหเกือบไปนิดเดียวครับชายล่างเกือบหายแล้วครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้านะครับเราจะมา ถ่ายให้ชมกันต่อครับฝากติดตามด้วยนะครับ